ครับนี่ก็ ไปตกปลากันนะกุ้งนะครับกำลัง เก็บหิน เก็บหญ้าที่เกะกะนะครับจะปักสแตน ก็นี่เป็นหมายของนายยงนะครับ ยงไปหน้าสวน ยงจำนองวงนี่ กำลัง ตั้งสแตนนะ ผมปั่นเหยื่ออยู่ กำลังตั้งเบ็ดกัน ดูครับ หมายไต่ยงนี่สุดยอดนะครับ ตีไปไม้แรกไม่ถึง10 นาทีดูครับ เดี๋ยวดูนะซัดเลยนี่วัดแล้ว
มาแล้วครับ โอ้โห
สว่าย
สวายผสมหมอพัตเตอร์ฮะ หมายแรกครับหมายต้นคูณ ไม่ปิดปาด
หมายไต่ออก
หมายไตออฟครับได้อ่อยไว้
หลังจากที่เราอ่อยไว้2 อาทิตย์ไปสิช้อน
อ่ะ ครับ ไหนวะ เดี๋ยว ไอ้เหี้ย โอ้โห
สำเร็จโทษจนได้กูไม่ฟาวแล้ว
ฮะ ไม่ฟาวครับวันที่แล้วฟาว
ที่แล้วหลุด ฝาหมดเลย วันนี้ได้เป็นผลสำเร็จ
ได้มาแล้วครับ สำเร็จโทษไปแล้วหนึ่ง
บิ๊กหวาย
ตีไปประมาณ
6-7 โล
ไม่ถึง10 นาทีอะ
หมาย
ต้นคูณครับ
กินนิ่มเลย
กินเด็กมากเลย
อันแรกเลยครับ
กินยังก็ว่าคันแรกด้วยตีไปเม็ดแรกตีไม้ที่สองยังไม่ครบเลย ซัดเฉยเลย กินยังไง ปลานิน ตุ๊บ ตุ๊บ เรียบร้อย สวยงามครับ
อันนี้ครับปลาตัวที่2เสียงหายไปไหนต้องใส่เพิ่ม
คงตีไปเมื่อกี้แป๊บ
อ้าวหลุด
3 นาทีอ้าวปลาหลุด เบ็ดขาด
ปิดไม่แน่น
ปลาหลุด
ไม่ใหญ่หรอกอีกาป่ะมัน
ไปกาครับ ปลาหลุดไปแล้วครับ ช่างมันครับ
เกี่ยวอะไรไม่รู้ พูดอึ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 ด
พอแล้วกินข้าวเถอะ
พลาด
นี่ครับ ปลาตัวที่3
มาแล้ว
บัตเตอร์มาแล้วครับ นี่ โอ้โหหมุนเป็นลูกข่างเลย
โอ้เกี่ยวคาง
อ้าวปล่อยอย่างนี้ต้องปล่อย บัตเตอร์ มีบัตเตอร์
ดำปิดปี
บัตเตอร์ครับ ไปย่าง ปลาปริศนา
กระชังเลยไป
ทางหลวงพ่อเข็มยาว8 เมตร อ๋อเฮียหล่นแล้ว อ๋อดำดีกัน มีเล่นกล้อง เล่นกล้อง ไปละกินข้าวต่อ อ้าว ตัวที่5ว่าไว้ ปลาอะไรไม่รู้ ปลาที่ห้าปลาที่ห้า ปลาตัวที่ห้า
หวาย
ฮะ อ๋อเฮีย วิ่งวะ ตัวที่ห้าว่าไว้ สวายเนื้อมัน ทำปลาหวานก็อร่อย อุ้ยจ้า
ไม่อยาก
โอ้ยใส่นี้กำลังทำห่อหมกครับ
แสดงว่าเหยื่อหมดแล้วนี่ อันอื่นมันไม่กินเลย
มันสู้มันสู้
3 โล 2 โล 3 โล 3 โล
2 โล 3 โลตัวนี้ ใส่นี้ทำห่อหมกกำลังอร่อยครับ
คันลูกครึ่งนี่ดีป่ะ
<laughs> คันลูกครึ่งครับลอกพัง ลอกเบสพัง <laughs> ก็ต้องเอาเงี้ยงนะ สุภาพสตรีอาจจะชอบเงี้ยงมันใหญ่ <laughs> การปลดปลา กึ๊บ นี่ จับเบ็ดหักทิ้งเลยนะครับผูกใหม่ อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหนไม่รู้ นี่ครับ ครับ ตัวนี้ย่อมเนาะ ถอยนิดนึง จูบหน่อยจูบหน่อย
ไม่เอา ครับ
<laughs> กำลังตีคันนี้อยู่เลย บามันชาร์จ บามันชอบคันลูกครึ่งแปลกๆ น้ำเขียวปีแล้วครับ ตรงนี้ นี่คือ อะไรนะห้วยแห้ง ฝั่งนี้คือผู้พัน แล้วเริ่มผู้พันมาหน่อยเป็น คอกงัวเอ้ยก็ควาย นี่สิเอาโอคอก นี่ป่ะ อันนั้นลาวเก่า ต้องรอ ไปสร้างบ้านต่อฮะ ไม่สำเร็จเลยปลาเสียบ4ตัวแล้ว5ตัวแล้ว ฝากไว้ก่อน ฝากขัง มาแล้วครับตัวที่7ตัวที่7มาอีกแล้วครับ ตัวที่7ครับสวิงอยู่ไหนวะ ตัวที่7ว่าไว้เอ้านี่มันพี่โคกนี่ครับ
โคกกระดกแดง เซียนปลาบ่อ
<laughs> เสียนปลาบ่อครับวันนี้มาอัดปลาบ่อที่เขื่อนศรี อุ้ย แม่น้ำเย็นเย็น ไหนวะ ไอ้ยา นี่โชว์ลีลาการตีน้ำ ตามสไตล์ เจ้าสวายหัวมัน นี่ถีกออกไปทางด้านซ้ายครับ เจอหน้าผม มันตกใจ ลีลาการเยอะของพี่โคก ป่าดิ้น ป่าดิ้นอยู่ข้างหลังครับ
มันจะหล่นน้ำ
เรียบร้อยครับ
โอ้ยซ่า
สวายซ่าครับ อุ้ยตดแตกเลยสวาย
7 โลได้
นี่ครับ ตัวนี้ใหญ่ครับ
5-6 ตกไป
ปูดปูด นี่มันขึ้นน้ำอยู่เมื่อกี้
กินให้เต็มปากเต็มคำ
โอ้เจ้าพี่โคกคว่ำครับ <laughs> ต้องกินให้เต็มปากเต็มคำอย่างนี้
จะหลุดแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
อ้าว เต็มปากเต็มคำ ตัวนี้ใหญ่ใช้ได้
แก้ตัวได้สำเร็จ
เดี๋ยวตัวครับ ตัวที่7นะ หลุดไป3ตัว แดกลำท้องป่องนะ
เหยื่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ออะไร เหยื่ออะไรครับใส่ มากับหมายไต่ออฟวันนี้
ฮะ ไก่ออฟก็อ่อยไว้หลายวันนะ โอ้โหดูท้องมันนี่นะ หั่นเป็นแว่นๆแล้วก็ ชูชี
หมายไต่ออฟ
นี่ครับ
ไปครับไต่
พี่โค้ก ผมกำลังสารวนกับการต้มยำ ขอไปต้มยำก่อนน้ำเดือดแล้วกินกาแฟ
จะต้ม
ปลาก็กิน คนก็จะกินกาแฟ โอ้ กาแฟครับ กลิ่นมันหอม โอ้ กินไหม ไม่กินปิดแล้วเลิก โอ้ ได้กาแฟแล้วนะ ตามไปดู ล่ามปลา ตอนนี้ล่ามไว้4ตัวแล้วครับ
มันจะพันกันไหมเนี่ย
ไม่รู้
ไม่เหลือ
ฮะ ว่าอยู่โน่นแล้วครับดู
เป็นเบ็ดปลาบ่อ
กระดุกกระดุกกระดุก
จะทำอะไรวะเมื่อกี้
โอเคครับ
วงแตก
โอ้แต่
อ๋อน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มฮะ ขอไป ต้มยำต่อ
โอ้มือก็เลอะพริกด้วยลูกไปแสบร้อนมาเลย
เครื่องครัวตอนนี้ ในถังยังไม่โชว์ กินกาแฟดีฝ่า เฮ้ย ผมรอดุบงดุบง
แสบร้อนเลย พริก มาเองมี2ตัวแล้วนะ
ทิ้งอีกที นานๆที2 ชั่วโมงตวง
แล้วกลับไปทำอะไร
เข้าโรงงานทำปลาหวาน ปั้นเหยื่อนะ
ฝากควกมั้ง
อะไรครับ อะไรครับ ตัวใหญ่มากเลย
ปลาในกอสลาย
กูไม่ต้องวิ่งมาช้อนไก่กัน เป็นไงครับพี่โคก
บัตเตอร์
บัตเตอร์
บัตเตอร์ในกอสลายครับ
โอ้โห
โอ้โห
จะย่างแก้มเบียร์ซะเลยคืนนี้
เก่งจมูก อ้าว
เอาไปเลยยกให้ ตัวน่ารักจ้ะ แล้วก็ปลานิล ลูกมันเอาเป็นตัวประกันไว้ก่อน
ไหนจ้ะ กับเรือ
อย่าอีกทิศเอาอีกแล้ว ขันเกือบตกน้ำ
ล้มเลยนะ
<laughs> เปิดเบรกหน่อยนะเดี๋ยวสายจะสะดุ้ง
กดชิบหายเลย
ปรากฏนะดิ
น่าจะเป็นปลาบึก กินข้าว
กำลังทำพิธี ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตัวที่10
ตัวที่10ครับ พันอะไรครับน้าเนี่ยมันยาวจัง
เฮ้ยพันอะไรวะ
พันคันไหนวะ ติดอะไรวะ ดึ๊ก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 พันเหี้ยอะไรแล้ว วิ่ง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  วิ่ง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 ไปวิ่งไป ติดแล้ววะ วิ่งอยู่วะ ไททานิกกูอยู่ไหนวะ นี่ครับ <laughs> สงสัยจะต้องออกเรือ อยู่วะ เรือไหม เรือดีกว่า พักกันไทยทำ อ้าว
จบสักตัวสิวะ
ใช่ป่ะ ไม่วิ่งเลยไม่วิ่งเหมือนยี่สก เอาแล้วไปเฮียอะไรนู่นนะ เป็นกระชังแล้วเอ้า ว้ายยา หัวลอยเบ๋มาเลย ไปเฮียไหนกันนะ นี่ เอาผลเว้ย มานี่ โอ้ยตัวนี้20 โล เอ้าเชี่ย ทำอะไรจริงนะปุ๊ก
ไอ้มัง
โอ้ตัวนี้ ของใหญ่
โคตรกด
โอ้ยแบกไปเต็มปากอย่างนี้
หนัก
เฮ้ย มันคันผมนะ
ใหญ่ หนัก8-9 โลอ่ะ
อุ้ย ไปเข้าโลตัวนี้
หมดเลยเหยียบเม็ดฟงเม็ดโฟมกระจายเอ้า
อ้าว อ้าวดูทิ้งเลยดู
หมดแขน
ตอนนี้เวลาตีสอง สองอะไรวะ ตีสอง 40
ร่วงแล้ว
นี่ ไตนอนอยู่นี่เนี่ย
น้ำไหลไป
ฝนตกไงไม่รู้กำลังนอนพีชีพเลยปะโถ หายเมาเลย อารมณ์เสีย โอ้ย ดูนะ ตกอ้วมา งงไงบ้างเลยล่ะ นอนหน่อย ง่วง ใส่จ้า ไม่จ้ากูไม่สน <laughs> ไม่สนแล้วกูจะนอน ผมก็ไม่สนเหมือนกันครับ เพราะผมก็จะนอน รวมชะตากรรม
จะท่วมปะวะ
ตีสองฝนตกได้ไงอ่ะ งงเลย กลางเต็นท์ เต็นท์รองน้ำฝนนั่น <laughs> แม่เจ้าตกไม่มีขุยไม่มีปี งงเลย กำลังนอนสบายสบาย ฝนตก นอน เป็นไงบ้างครับหลังจากที่โดนพายุถล่มเมื่อคืน <laughs> ลาบ เป็นหน้ากอง โอ้โห มอไห่กระทะกระทิงลอยลูกป่องลูกป่อง <laughs> โอ้โห โดนพายุถล่มเมื่อคืนนี้ เละหมด กาเกอ โอ้แดงเทือกเลย
เจ็บตูด
หน่อยเดียวเองนะ นอนอยู่ข้างนอกสบายๆฝนมาวิ่งไม่ทัน รองเท้าอยู่ไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย วิ่ง รองเท้าก่อน ครับ เช้านี้ เรียบร้อยครับ
มิด
มิบ
เหยื่อ เละ
ทำเหยื่อนะครับเช้านี้ เช้าวันที่10เท่าไหร่วะ14 2570โดนพายุฝนกระหน่ำ
4 โมงเช้าอะไรนะ4 โมงเช้ายัน4 โมงเย็นนะ
4 โมงเช้าจน4 โมงเย็น
เยอะ
โอ้ย โอเคครับ ไปหาที่ระบายน้ำหน่อย ดูเขาไปหาเห็ดวันนี้ฝนตกหนักเมื่อคืน เละไปหมดเลยครับ
โหแล้วกว่าจะแห้งนะ
ขอตัว
นี่ครับกำลังขับเรือกลับเข้าฝั่งก็
โอ้
พายุจะมาก็เลยต้องแวะตีเบ็ดแล้วหลบฝนอย่างเร็วเลยครับกระหน่ำซะ
เอาอีกแล้ว เป็นไง
ดูขึ้นดูขึ้น
โอ้โห เป็นไงล่ะเป็นไง ตกแล้วฟ้ารั่ว โอ้ บรรยากาศ เหมาะแก่การเปียก
ตายตายตาย ตายอย่างเดียว เรียกดากมาแล้ว โอ้ยชีวิต ตกปลาหน้าฝนมันก็ดังนี้นะครับ
เป็นไง โอ้โห
ไปแล้ว ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ
ไปแล้วครับ เอาไปเอาผู้เผชิญ
นู่นทางนู้นมืดทางนี้โล่ง
โอ้โหน้องนุ๊ก
ออกไปถ่ายข้างนอกดิ
เปียกเอ้
ดู
โหขึ้นจะอำนะ
ห้วยแห้งห้วยแห้งอะมีน้ำฝนเต็มเลย ของเราโล่งแล้วล่ะข้างหลังไม่มีแล้วฝน
มองไม่เห็นนะว่าห้วยแห้ง โอ้โห ห้วยแห้ง นี่คืออยู่ผู้พันครับ โอ้โหมองไม่เห็นเลย หลังห้วยแห้งมุดตื้อ
เรือเล็กคนงดออกจากฝั่ง
เรือเล็กควรข้ามฝั่งฮะ เอาทีลุกทีลุก ไปหาเห็ดได้ปะ
แดดไม่ออก
<laughs> ไปก่อไฟ โอ้โหเปียกหมดแล้วเฮ้ยปิดกล่องกันหน่อยดิ ขังน้ำ
เพื่อ มาปุ๊บ
ผู้พันเล่นนี่ครับผู้พัน ชุ่มฉ่ำไป
โอ้โหมองห้วยแห้ง
โอ้โหห้วยแห้งมองไม่เห็น
ต้นคูณโดต้นคูณ
ต้นคูณดีนะหนีออกก่อนไม่งั้นรับเต็มเต็ม
นี้หมดแล้วข้างหลังโล่งโปร่ง
อันนี้หมดแล้วครับ
นอนไม่ได้แล้วสิเนี่ยเปียกหมดแล้ว
โล่ง นอนห้องแปลก
แห้งดีๆอยู่แล้ว
แย่เลย
แย่
ไปแพก็ไม่ทันแล้วแหละ มีข้าวแพ
ลงแล้วล่ะ
ลงเอาปฏิบัติการ
วางแม่งนอนงี้แล้วไม่ตั้ง
<laughs> ท่อน้ำไทย ท่อน้ำไทย ต่อครับ
หวานเจี๊ยบเลย
มาเจี๊ยบอะ กินน้ำจากเต้านม
<laughs> กินน้ำจากไทยคา รู้ยิ่งนะ ต้อง
ท้องอ่ะ
ดิ้ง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 ไม่ดึงดิ้งดิ้งนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปตักมากิน ใส่แก้วเนี่ย
ยาน ใส น้ำบริสุทธิ์
โอ้โห
โอ้โห
หวานเจี๊ยบเลย
มองไม่เห็น แน่อยากไปที่แพนั้นจัง
มีห้องเลยดีกว่า
มีห้อง
ไม่ใช่ไอ้แพเขียว แพเขียวก็อยู่ไม่ได้สภาพนี้
เมาไตห่า
นี่ใส่แก้วเลย เก็บไว้กิน
เก็บน้ำเลยไม่ไกลมันเก็บน้ำ เอากลับบ้าน
เราประหยัด ไม่ประหยัด โอ้ยรีบไปหมดเลย
มีทับสองนะเนี่ยตกทับสอง ท่วม แน่
บอกให้ลงไปเอายามากินข้าว
มือล้วงเอาเนี่ยหม้อ โอ้โหตกมองไม่เห็นเลย
ข้างหลังโล่งแล้ว แดดออก
ใครมาวะ
นู่นนม
ใช่ ไอ้เหี้ยควายว่ายน้ำมา
มาเกาะนู้นปะวะนี่มันยืนหัวเกาะแห้ง
เออมันว่ายมาฝั่งนู้นนะ ไอ้เหี้ยดู
มากี่ตัว
ตัวเดียว ว่าเหี้ยอะไรดำๆวะ ไอ้เหี้ยดูมันว่ายน้ำมา อู้ อู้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  ควายบุก ตัวผู้ด้วย แต่จะเงียน ไปเลยเว้ย โอ้โหดูวิ่งจูดเลย
ไปไหนมันวะ
ไอ้เหี้ย มันเป็นเหี้ยอะไรวะ งอรับเขาใหญ่เลยไอ้เหี้ยมึงโดนแน่ ดู ไอ้เหี้ยควายตกมัน ฝั่งเมียนไม่เคยปานีใคร ร้องอยู่อู้อู้นู้นแล้ว
กลับคอกมัน
เหรอ ภาพอะไรเหี้ยอะไรฝั่ง
ฝนหยุดแล้วครับ ก็
นู่น ควรเลย
ดูควายกันเรียบร้อยก็เตรียม
หรือมาจากทางนี้แหละ
ออกเรือกลับก็ฝั่ง
มันว่ายมา
กลับบ้าน
คอกมันเนี้ยมันไว้ออกมัน
นอน